สถานการณ์ช่วงนี้เป็นยังไงครับงัวขุนราคางัวขุนแล้วก็ผลผลิตครับเป็นยังไงครับช่วงนี้
ช่วงนี้ราคางัวโค้งขึ้นมากนะครับแต่ว่างัว งัวอ้วนเท่าไหร่ยังวันขึ้นครับแต่ว่างัวโค้งขึ้นมาแล้ว เพราะว่างัวโค้งขึ้นมาจากอาทิตย์ที่แล้วขึ้นมาตัวละเป็นพันถึงพันห้าร้อยบาทครับ
โอ้ งัวโค้งเริ่มขึ้นราคาแล้ว
ขึ้นราคาครับคือยังเถ่าแก่ทางยโสเขาเจ้ามาซื้อไปขุนทรงเวียดเนี่ยเขาเจ้ายังบอกเลยว่า มาเที่ยวนี่งัวแพงกว่าเก่าอยู่ตัวละพันถึงพันห้าร้อยบาท
ครับผม
ครับบางตัวก็ถึงสองพันบาทครับ แต่ว่างัวงัวอ้วนเขายังยังราคายังยังอยู่เก่าอยู่ครับ
ครับผมอืม
แต่ว่าก็ยังสิมีแนวโน้มทางที่ดีขึ้นอยู่เพราะว่า เพราะว่าทางเวียดเขาเปิดแล้วนะครับเขาเปิดรับงัวไทยเขาแล้ว
ครับผม
สังเกตจากนายหน้าเวียดหรือว่าผู้ส่งออกหลายๆเจ้าก็เห็นโทรมาหาผมเรื่อยครับตอนนี้โทรมาสองสามเจ้าแล้ว
ครับอืม
ครับต้องการงัวส่งออกนะครับต้องการจะได้งัวอ้วนเขากำลังรวบรวมงัวนะครับ ภายในประมาณอีกเดือนหนึงก็น่าสิดีขึ้นกว่านี้ครับ
ครับผม
ตามที่ตามที่เดาไว้นะครับนะถ้าเหตุการณ์มันดีขึ้นได้เรื่อยๆครับ ครับคือเราสิ สิลืมตาอ้าปากเลยครับสำหรับซุ้มสายเลสายขุนนะครับอ่าสายเลสายขุน
ถือว่าอัน แนวโน้มดีขึ้น
ครับแนวโน้มดีขึ้น
โอ้
ครับกับคนซุ้มสายเลสายขุนก็สิดีขึ้นไปนำได้เรื่อยๆนะครับ ครับก็ยังกับกับแนะนำ เอฟ ซี เขาหรือว่ามือใหม่เขาแนะนิดนึงว่าถ้าสิเลี้ยงงัว ขุนนี่ลีก็ต้องศึกษาให้ดีครับแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมครับเขาจะยึดติดกับมันคักหลายเพราะว่าเกิดมันขายบ่ได้มากคืออย่างที่มันผ่านมามันสิเฮ็ดให้เราเจ็บใจนะครับเพราะง่ายว่าขาดทุนย่ำค่าอาหารเบิดนะครับ
ครับผม ครับผม
ควรสิเก็บค่าเก็บค่าอาหารไว้พอเลยครับเด้อสำหรับมือใหม่แล้วก็เฮ็ดคอกบ่ต้องให้มันรูแห้งครับฮู้รู้ว่าเขาเลี้ยงผ่านแท้แล้วเขาเฮ็ดคอกหรูๆได้ครับเฮ็ดคอกเหล็กเทพื้นได้ครับ
ครับผม
ไม่ไม่คอกไม้ยูคาก็ได้ครับง่ายๆ
เอาแบบประหยัดต้นทุนไปก่อน
ให้ ประหยัดต้นทุนก่อนครับก่อนครับเอาเงินมาซื้องัวซื้ออาหารก่อนครับ
ครับผม
ให้รู้ว่าเลี้ยงได้เลี้ยงผ่านก่อนค่อยเฮ็ดดีๆครับ
ครับมาบ่ท่านครับรอบนี้ขายเบิดแล้วถึงไร่จักบาทพอแบบนี้
เฉลี่ยให้ลูกค้าทางยโสครับเขาเจ้าเลี้ยงส่งเวียดด้วยกันครับ
ครับผมอืม
เฉลี่ยแล้วตกตัวละสองหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับ ถัวเฉลี่ยเลย
ครับ
นี่ครับ
บัดนี้บัดนี้เขาจะเอาต่อใส่สองหมื่นสองพันสองร้อยบาทลดลงอีกสามร้อย
ลดลงอีกสามร้อย
ครับลดลงอีกสามร้อย
โอ้
ครับเหลือเหลือตัวละสองหมื่นสองพันสองร้อยบาทครับ
ครับผมลูกค้า
เพิ่นขอเพิ่นขอค่าน้ำมันรถตัวละสามร้อย
ลูกค้าทางไหนนะพ่อ
ลูกค้าทางยโสครับ
ยะโสธร
แมนครับเพิ่นเลี้ยงส่งเฒ่าแก่เวียด
อืมคุ้นให้เขาคือกัน
เฒ่าแก่เวียด คุณให้เขากันครับ
ครับผมอืม
คุณไว้ให้เฒ่าแก่เวียดทางทางทางนครพนมทางนั่นแหละครับเพราะว่าทางหนองคายครับ ก็สิเป็น อ่าเป็นเสียตั้มครับเฒ่าแก่เวียดเอ้ยซื้อเลยก็ได้ครับเสียตั้มเพราะว่าเพิ่นก็เป็นเป็นคนมามาซื้ออีหลี
ครับผมอืม
ครับตอนนี้เพิ่นก็กำลังมากวนซื้อแถวๆเบญจลักษณ์เฮาก็ซื้อหลายครับคือฟาร์มมีหลักๆมาอยู่เบญจลักษณ์สองสามฟาร์มเขาเจ้าก็กำลังมาซื้ออยู่
ครับผมโอ้
บาทนี้เขาเจ้าก็เลยให้ขุนงัวรุ่นนี้ขุนใส่ที่หกร้อยโลหรือว่าขุนใส่ ก่อนก่อนออกพรรษานะครับหรือว่าหลังออกพรรษาประมาณนั้น
ครับผม อืม
ครับขุนใส่ที่ ที่หาหกร้อยโลนะครับ
ครับผม
ครับเขาเจ้าก็เลยมากวนซื้อเบิดเลย
คุณประมาณจักเดือนพ่อประมาณจักเดือนครับคุณนี่รุ่นนี้
อันนี้เขาเจ้ากาขุนใส่ประมาณห้าเดือนครับ
ห้าเดือน
ครับห้าเดือนแต่ว่าหมายถึงว่าทุ่มตัวน้อยเนี่ยก็จะเลทไปครับเป็นหกเดือนครับที่มันตัวน้อยนะครับเนาะก็คือยังตัวใหญ่เสียงกับคุณได้ฮอดหกร้อยกว่ากิโลครับ
ครับผมอืม ครับผม
มันก็ใหญ่สูงยาวครับเป็นสไตล์งัวเวียดมัดครับ
โอ้ สายเล่รุ่นนี้เวียดมาก
ครับแมนเพิ่นก็สิขุนใส่สำหรับเวียดโดยเฉพาะเลยครับ
ครับผมโอ้นี่
เดี๋ยวเซิร์ช เอฟ ซี เบิ่งครับสิมีหลายครับเดี๋ยวเบิ่งด้านนี้ก่อนครับด้านทางแค่นี้ก่อน
ครับผม เบิ่งทางดีก่อนครับ อยู่นี่ขายเบิดเรียบร้อยนะครับผมนี่
ครับขายไปเรียบร้อยเขาเอามาทั้งหมดสิบสองสิบสามตัวครับ
อืม
อันนี้กับแมนครับ ครับตัวใหญ่เนี่ยแมนงัวรุ่นนี้ต้องขุนใส่ที่หกร้อยกว่ากิโลครับหกร้อยแปดสิบโลถึงเจ็ดร้อยโลครับ
ครับผมโอ้
ครับถ้าเป็นมืออาชีพเขา
ใหญ่เหี่ยว
ครับตัวนี้ก็รอดีครับต้นโตได้ บางลาลุกขึ้น เอฟ ซี เบิ่งนะเดี๋ยวไล่ลุกขึ้นนะลาลุกขึ้นลุกขึ้นแล้ว
ลูกแม่บักละ มาบ่ท่านครับมื้อนี้ <laughs> ของพ่ออ้อมเฮาขายเบิดเลยนี่ครับตัวละสองหมื่นกว่าบาทโอ้ยสายขุนเฮา
ครับเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเรียกเรียกงัวเป็นนะครับ
ครับผม
ครับต้นโตดีแข้งขาเลยครับ หน้าตาเล็บสีชมพูเบิดครับ
โอ้เลือดสูงบ่พ่อ
เลือดสูงครับเลือดดีครับเลือดสำนีกำลังขุนครับ
กำลังขุนงามเลย
ครับกำลังขุนงาม
นี่ครับเนื้อเพิ่นโอ้ย
นี่ครับ นี่แหละครับตัวแก่เพิ่นมาจากยโสครับเพิ่นมาซื้อ
สวัสดีครับผม
บ่
ว่าเป็นหยังหรอกพ่อ
บ่เป็นหยังดอกคนละคนละคนละ หัวสารมาเลย ครับอันนั้นตัวต้นโตดีครับยาวดีครับนะ
<laughs> ครับ โอ้หุ่นลำมักยาวๆเลย
ครับเนี่ยซึ่งต้นโตดีแมนครับแมน
เป็นได้ขืนง่ายครับเนาะครับเนาะ หุ่นครับอุ้ยขากแห้ง
เพิ่นเพิ่นเลือกเลือกงัวถือว่าเลือกงัวได้ดีครับเลือกงัวได้แต่งัวงามครับ
หุ่น ครับผม เลือกได้งอมงามไปขุนแบนไปขืนไหวเนาะพ่อเนาะ
ขึ้นงามครับคนเลี้ยงก็สบายใจครับ
ครับอืม
คือบอกง่ายว่ามีความสุขนะครับเลี้ยงงัวงาม
ครับผม
ครับแข้งขาใหญ่ต้นโตได้บ้องมือได้ครับเห็นบ่เล็บตั้ง
โอ้ยคุณครับเบิ่งเล็บเบิ่งหยัง
เล็บสีชมพูปากสีชมพูแท้เลยครับตรงนี้
เล็บสีชมพูปากสีชมพูโครงสร้างดี
โครงสร้างนี้ แมนครับโครงสร้างดีครับงาม
โอ้
เห็นบ่งัว
คุณครับลาดฟาดเลยครับ
ครับ
คัดเกรดมาให้อย่างดีครับพร้อมไปคุ้นเลย
ลุกลุก เพิ่นเขาเลือกเขาเอาโซ่ที่สองครับโซ่โซ่ที่สองแล้วครับ
ครับอืม
คนเคยขุนมันก็เรียกงัวเป็นเนาะครับ
ครับผมโอ้
ครับเห็นบ่ขิ้งแก่ๆครับงัวงัวนี่ขิ้งแก่เลยครับ
ขิงแก
เมื่อยืนอยู่นี่ตะบายโมงจนฮอดเช้านี่เห็นบ่มันสังเกตบ่ครับมันมันสิบ่สูบด้วยครับ
ครับผมอืม
ถ้างัวซุ่มขิ้งบ่แก่มันก็สิสูบแง้มไปสิมีแต่กระดูกครับเห็นบ่มันมีกระดูกกระซ่า
ครับผม
ซุ่มขิ้งแก่มันก็สิหลังตรงขึ้นใหม่มันทัดเลยครับเห็นบ่
โอ้
ต้นโตเลยครับคือคือเขาสไตล์ของเขาเลยครับ อันนี้คือแม่เล่พ่อเล่แท้นะครับ
ครับผม
อ่าบ่แม่นงัวไทยกระโดนครับถ้าเป็นงัวไทยกระโดนแข้งขามันสิน้อยครับ หน้าตาปากตอนนั้นน้อยๆมันหน้าตาปากก็สีชมพูอยู่แต่ว่าตอนมันใหญ่ขึ้นมานั่นมันบ่เกินสามร้อยแปดสิบโลครับมันอยู่ได้แค่นั้นบ่บ่ข้ามสี่ร้อยโลครับถ้าแม่เป็นแม่ไทยกระโดนแต่ว่าถ้าแม่เป็นบามันมันก็สิใหญ่ยาวครับคือลักษณะนั้นเล่มัน
ครับผม อืม ครับผมทางมันครับเลมัน
ออกออกเท่าหน่อยนึงครับดังบ่ชมพูแห้งครับดังเท่าหน่อยนึงครับเห็นบ่
ออกเท่าๆนี่
ดังมุมๆหน่อยนึงครับเห็นบ่
อันนี้คือเลมันเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่เล่มัน
เลมันนะครับหูดังกับสีเท่าๆจังหน่อย
แมนสูงยาวครับ
สูงยาวเข้าดีครับ
ใบหูสิอ่าใบหูสิหนาครับ
ครับผมไม่หูหนา
ครับใบหูสิหนาเล่มัน
อ๋อ
รุ่นนี้ต้องขุนใส่หกร้อยห้าสิบโลถึงเจ็ดร้อยโลครับ แต่ต้องใส่เวลาเลยครับหาหาเดือนถึงหกเดือนเลยครับ
รุ่น ห้าเดือนหกเดือนขึ้น
แมนครับรุ่นนี้
อืม เอาพอให้ผมถามอีกนะครับรอบท้าย สถานการณ์ช่วงนี้เป็นยังไงครับงัวขุนราคางัวขุนแล้วก็ผลผลิตครับเป็นยังไงครับช่วงนี้
ช่วงนี้ราคางัวโค้งขึ้นมากนะครับแต่ว่างัว งัวอ้วนเท่าไหร่ยังวันขึ้นครับแต่ว่างัวโค้งขึ้นมาแล้ว เพราะว่างัวโค้งขึ้นมาจากอาทิตย์ที่แล้วขึ้นมาตัวละเป็นพันถึงพันห้าร้อยบาทนะครับ
โอ้ งัวโค้งเริ่มขึ้นราคาแล้ว
ขึ้นราคาครับคือยังเถ่าแก่ทางยโสเขาเจ้ามาซื้อไปขุนทรงเวียดเขาเจ้ายังบอกเลยว่า มาเที่ยวนี้งัวแพงกว่าเก่าอยู่ตัวละพันถึงพันห้าร้อยบาท
ครับผม
ครับบางตัวก็ถึงสองพันบาทครับ แต่ว่างัวงัวอ้วนเขายังยังราคายังยังอยู่เก่าอยู่ครับ
ครับผมอืม
แต่ว่าก็ยังสิมีแนวโน้มทางที่ดีขึ้นอยู่เพราะว่า เพราะว่าทางเวียดเขาเปิดแล้วนะครับเขาเปิดรับงัวไทยเขาแล้ว
ครับผม
สังเกตจากนายหน้าเวียดหรือว่าผู้ส่งออกหลายๆเจ้าก็เห็นโทรมาหาผมเรื่อยครับตอนนี้โทรมาสองสามเจ้าแล้ว
ครับอืม
ครับต้องการงัวส่งออกนะครับต้องการจะได้งัวอ้วนเขากำลังรวบรวมงัวนะครับ ภายในประมาณอีกเดือนหนึงก็น่าสิดีขึ้นกว่านี้ครับ
ครับผม
ตามที่ตามที่เดาไว้นะครับนะถ้าเหตุการณ์มันดีขึ้นไปได้เรื่อยๆก็ ก็ถือว่าสิ สิลืมตาอ้าปากเลยครับสำหรับซุ้มสายเลสายขุนนะครับอ่าสายเลสายขุน
ถือว่าอัน แนวโน้มดีขึ้น
ครับแนวโน้มดีขึ้น
โอ้
ครับกับคนซุ้มสายเลสายขุนก็สิดีขึ้นไปนำได้เรื่อยๆนะครับ ครับก็ยังกับกับแนะนำ เอฟ ซี เขาหรือว่ามือใหม่เขาแนะนิดนึงว่าถ้าสิเลี้ยงงัว ขุนอีหลีก็ต้องศึกษาให้ดีครับแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมครับเขาจะยึดติดกับมันคักหลายเพราะว่าเกิดมันขายบ่ได้มากที่ยังที่มันผ่านมามันสิเฮ็ดให้เขาเจ็บใจนะครับเพราะง่ายว่าขาดทุนย่ำค่าอาหารเบิดนะครับ
ครับผม ครับผม
ควรสิเก็บค่าเก็บค่าอาหารไว้พอเลยครับเด้อสำหรับมือใหม่แล้วก็เฮ็ดคอกบ่ต้องให้มันรูแห้งครับฮู้รู้ว่าเขาเลี้ยงผ่านแท้แล้วเขาเฮ็ดคอกหรูๆได้ครับเฮ็ดคอกเหล็กเทพื้นได้ครับ
ครับผม
ไม่ไม่คอกไม้ยูคาก็ได้ครับง่ายๆ
เอาแบบประหยัดต้นทุนไปก่อน
ให้ ประหยัดต้นทุนก่อนครับก่อนครับเอาเงินมาซื้องัวซื้ออาหารก่อนครับ
ครับผม
ให้รู้ว่าเลี้ยงได้เลี้ยงผ่านก่อนค่อยเฮ็ดดีๆครับ
ครับผม
โอเคนะครับเนาะ เอฟ ซี ขอบคุณหลาย
ครับผมฝากเบอร์ติดต่อไว้พ่อเบอร์ติดต่อก่อน
ครับถ้าจะได้งัวเขาเลี้ยงขอบคุณก็ อ่าผมก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ครับบ้านย่างน้อยตำบลตองปิดอำเภอน้ำเกลี้ยงศรีเกษเท่านั้นครับผม ถ้าไปบ่ฮอดมาบ่ถึงก็โทรก่อนนะครับเด้อถ้าอยู่ใกล้ๆก็ส่งให้ฟรีครับไปเบิ่งในของในฟาร์มนะครับเด้อในของในฟาร์มมีหลายเบิ่งจุใจก็ดูตลาดดีครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม เอฟ ซี สวัสดีครับผม
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ